เอาครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่ง ฮังนกกระแตแต้แวดคือเก่าพี่น้อง แต่ว่าฮังนี้พิเศษนิดนึงครับพี่น้อง มีห้าฟองเด้อ ฮังนี้พี่น้อง หลายคนอาจจะแปลกใจเด้อพี่น้อง แต่ว่า สำหรับผมบ่แปลกเด้อครับ เพราะผมเคยพ้อแล้วครับ อีกหน่วยหนึ่งสิอาจจะเป็นไข่หลอกเด้อพี่น้องเด้อ พอถึงเวลาจริงๆแล้วก็ บ่ถึงห้าฟองเนาะ เต็มที่ก็สามสี่แค่นี้ครับ ออกมาแค่นี้ หาพี่น้อง เดี๋ยวผมสิตั้งกล้องนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อ ว่าแม่เพิ่นสมบูรณ์ขนาดใด มีไข่ปานนี้เนาะ หาโอเค ไปกันเลยครับผม เอาครับผม สำหรับคลิปนี้ก็โอเคพี่น้อง สวยงามอยู่ครับ แม่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ครับ บอกไว้ก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อ ไอ้ห้าฟองนี่มันก็ มันโอกาสที่เป็นไปได้ที่ค่อนข้างยากเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนมากบ่ค่อยเห็นห้าฟองนะ เพราะว่าส่วนมากก็สามสี่แค่นี้ครับ อันที่มีเล็ดลอดออกมาเพราะว่าอาจจะเป็นไข่หลอกครับ เขาไข่ไว้ถิ่มไว้ เบิ่งสถานการณ์มื้อสองมื้อก่อนนะครับ คันรู้สึกว่าปลอดภัยก็สิไข่จริงออกมาครับ ตามข้อมูลนะก็แค่สามสี่แค่นี้ครับ บ่มี บ่เกินนั้นครับ คือเกินนั้นก็คือแค่ไข่หลอกไข่ปลอมนะครับ ออกมาเต็มที่ก็สามสี่แค่นี้ครับ บ่เกินนี้ครับ สำหรับคนที่บ่ฮู้หรือว่าบ่มีข้อมูลอาจสิเป็นเรื่องแปลกเลยครับ แต่ว่านี่ผมเคยเห็นแหละครับ ผมเคยเห็นหลายฮังอยู่ ที่มีห้าหน่วยห้าฟองนะครับ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายครับ มันเป็นเรื่องปกติครับ มันก็บ่แม่นแค่นกกระแตแต้แวดครับ นกหลายชนิดก็มีไข่หลอกนำนะครับ ไข่หลอก ไข่จริง ไข่นี่ครับ ที่ผมเคยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งไข่จาดฮัง ไข่ด้าน ไข่หยังนั่นแหละครับ คือเป็นไข่ที่มันบ่สมบูรณ์นะครับ ไข่หลอกถิ่มไว้นะครับ คล้ายๆไก่นั่นแหละพี่น้อง ไก่ก็มีไข่เสีย ไข่จาดฮัง ไข่ด้านคือกันนะ เอาโอเคเนาะ บ่เสียเวลาครับ ให้แม่เพิ่นมาฟักต่อครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย